น่าเจ็บใจนี่ขาที่เจ็ดแล้วนะครับ เลิกคุยกับมันได้แล้วครับ ต้องเปิดฉากรบกับแม่นอีกรอบครับไอ้เขมรจังไรพวกนี้ไปหกคนแล้ว ทำไมไปพลาด เหยียบ ขาดคนที่เจ็ดอีกนะครับนี่ขาที่เจ็ดแล้วนะครับ ที่ทหารเราจะต้องพิกลพิการ มันอย่างนี้ครับ ไอ้เขมรเนี่ยมันหลอกเราหลังจากที่ไปเจรจาตกลงกันแล้วนะครับ โดยมีประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยเป็นตัวกลางว่าให้ไทยกับเขมรเนี่ยพูดคุยกันเจรจากัน เราก็ตกลงกันหลักๆสี่ข้อหนึ่ง ทั้งสองฝ่ายต้องถอนทหาร อาวุธหนักออกไป สอง เขมรจะต้องทำการเก็บกู้วัตถุระเบิดนะครับ ต้องทำการเก็บกู้วัตถุระเบิด เขมรก็ทำถอนทหารไปหน่อยหนึ่งแต่แม่นตรึงกำลังตามแนวชายแดนเต็มไปหมดเลย นะครับเต็มไปหมดเลย มันถอนโชว์หน่อย นะครับถอนโชว์หน่อย มันไม่ถอนจริง แต่ไทยเราเนี่ยสุภาพบุรุษเกิน ถอนอาวุธหนักกลับออกมาหมดเลย ทหารที่ ยังรักษาการอยู่แนวชายแดนเนี่ยตามวงรอบปกติ ก็จำเป็นต้องลาดตระเวน ในพื้นที่เขตอธิปไตยของประเทศไทย จุดที่โดนกับระเบิดเที่ยวนี้เนี่ยอยู่ห่างจากชายแดนเข้ามาในเขตประเทศไทย ประมาณหนึ่งกิโลเมตร ประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ ถามว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรทหารไทยก็เดินลาดตระเวนครับเป็นเส้นทางเดินในป่าเนี่ยเดินลาดตระเวนตามปกติ กลางคืนเราไม่มีการลาดตระเวน ไอ้ทหารเขมรเนี่ยมันก็จะอาศัยช่วงจังหวะกลางคืนที่ว่างเนี่ยแอบเข้ามา ลอบวางระเบิด นะครับ พอทหารไทยเหยียบตบเข้าไป ได้รับบาดเจ็บน่าจะข้อเท้าขาดคนหนึ่งและได้ ได้รับบาดเจ็บบริเวณหน้าอกอีกคนหนึ่ง มันน่า สงสารน่าเจ็บใจ ไอ้เขมร มีพฤติการอย่างนี้มันคบไม่ได้ครับ ผมบอกไว้ใจเขมรได้ไว้ใจได้แป๊บเดียวแค่ช่วงเช้า สายนี่ มันไว้ใจไม่ได้แล้วนะครับ เพราะข่าวออกว่าทหารไทยเหยียบกับระเบิดเขมรอีก มันดีใจ นะครับ บริบริเวณเนินสามศูนย์ห้า มันยิงปืน มันยิงปืนเล็กปืนกลมือ อาก้า อย่างนี้นี่มันเอาไว้ได้อย่างไรครับ อย่างนี้เอาไว้ได้อย่างไรครับ ต้องเปิดฉากรบกับแม่นอีกรอบครับไอ้เขมรจังไรพวกนี้ ต้องเปิดฉากรบอีกรอบหนึ่งนะครับ เลิกคุยกับมันได้แล้วครับ เลิกญาติดีกับมันได้แล้ว ตัดความสัมพันธ์ทางการทูต ทั่วโลกมีตั้งสองร้อยประเทศไอ้ประเทศจังไรนี่ จะต้องไปคบกับมันทำไม รอไอ้ฮุนเซนฮุนมาเน็ตเสียชีวิตก่อน ถึงจะคุย นายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกุลก็ ออกมาพูดว่า ยกเลิกการเจรจาทุกอย่างกับเขมร ยกเลิกการส่งตัวประกันเฉลยศึก สิบแปดคนกลับ อนุมัติให้ กระทรวงกลาโหมและฝ่ายทหารทั้งสามเหล่าทัพ ปฏิบัติการได้ ตามดุลพินิจของฝ่ายทหาร ฝ่ายการเมืองไม่ขัดข้อง กับฝ่ายทหาร ผมขอบคุณผู้บัญชาการทหารอากาศอีกแล้ว กองทัพอากาศออกมาโพสต์นำเครื่องบินขึ้นฝึกบินเลย เพื่อจะจัดการกับเป้าหมายที่เป็นอันตรายต่อประเทศไทย แสดงว่ากองทัพอากาศพร้อมรบตลอดเวลา ผมว่า กองทัพภาคที่สองเปิดศึกเลยครับเหยียบกับระเบิดเราจะเปิดศึกยิงมันก่อนก็ไม่ได้ เดี๋ยวจะหาว่า เราเป็นฝ่ายรุกราน ที่ผมบอกว่าท่าน แม่ทัพภาคที่สองคนปัจจุบัน ต้องจัดกำลังเฝ้า เฝ้า ซุ่มโป่ง พอทหารเขมรลุกล้ำเข้ามาในอธิปไตยของประเทศไทยเพื่อลอบวางระเบิดต้องยิงแม่นเลยไอ้พวกนี้ยิงให้มันตายมันสุดอยู่ตรงนั้นแหละครับ มันตายอยู่ในเขตผืนแผ่นดินไทย มันจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ ไม่มีคุณมาลุกลานอธิปไตยไทย ไอ้พวกนี้ตายก็ตายพร้อมกับระเบิด ไม่ว่ามันจะวางไปแล้วหรือกำลังจะวาง ถ้าไม่จัดการเด็ดขาดอย่างนี้นะ ลูกน้องก็ขาขาดไปเรื่อยๆแหละครับ ลูกน้องก็จะขาขาดไปเรื่อยๆเพราะท่าน ต้องสั่งให้เขาลาดตระเวน คนลาดตระเวนมันไม่ใช่นายทหารชั้นผู้ใหญ่ มันก็แค่จ่าหัวหน้าชุด ลาดตระเวน นะครับ แต่เขามีชีวิตจิตใจนะ เขาจะเป็นจ่าเป็นนายสิบหรือเป็นพลทหาร นะครับ แทนที่จะต้องลาดตระเวนอย่างนี้นะ จัดกำลังซุ่มโป่งแม่นดีกว่า เราไม่ต้องเคลื่อนที่ และดักไอ้พวกเคี้ยเนี่ยทหารเขมรเข้ามาเนี่ย ดักเลย พอเข้ามาเขตประเทศไทยยิงแม่นเลยครับ จะใช้ปืนเก็บเสียงก็ได้ยิง ให้มันสุดขาหลักฐานอยู่ตรงนั้นแหละ นะครับแต่ถ้ามันเปิดฉากยิงเราก็เปิดศึกกับแม่นอีกรอบนะครับจะได้เอาปราสาทตาควายและลุกไปในแผ่นดินมันเลย ผมเห็นแล้วโมโหแทน มันผิดหลักกฎสากลของโลกชัดเจนอยู่แล้ว ถ้ามึงคิดจะคุยกับประเทศไทยดีๆเนี่ยมึงก็ต้องจัดกำลังทหารเขมรมาเยอะๆร่วมกับประเทศไทยเริ่มเก็บกู้กับระเบิดแต่นี่มันไม่ยอม เราจะไปเก็บ กู้กับระเบิดเสือกมาโต้แย้งอีกว่านี่เขตประเทศเขมรนี่ ดินแดนที่โต้แย้งสิทธิ์กันอะไรกัน มันไม่มีความจริงใจไอ้คนจังไรอย่างไอ้ฮุนเซนอย่างเงี้ยเราจะต้องไปคุยกับมันทำไม นะครับ มันน่าโมโหครับผมเห็นใจนายทหารชั้นผู้น้อย นะครับ เห็นใจนายทหารชั้นผู้น้อย พวกเราต้องรักกันครับ คนไทยต้องรักกันนะครับ คราวนี้ผมมาพูดถึง ชาวบ้านที่อยู่บริเวณแนวชายแดน ภาวะไม่ปกติกลับมาอีกแล้วครับ ภาวะไม่ปกติกลับมาอีกแล้วครับ เพราะฉะนั้น ประทานโทษผมไม่ได้มาบอกให้ท่านตื่น ตกใจนะครับ ท่านต้องเตรียมความพร้อมอีกแล้วครับ เตรียมความพร้อมอีกแล้วครับ เตรียมความพร้อมถ้าทางกองทัพ หรือทางราชการประกาศให้มีการอพยพมันจะได้ไม่ฉุกละหุกครับ ผมบอกมา ในช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมาว่านอนหลับให้อิ่ม ทำมาหากินไป แต่ตอนนี้ทหารไทยเริ่มเหยียบกับระเบิดทหารเขมรเริ่มยิงปืนเล็กประจำกายยั่วทหารไทย นะครับ ผมไม่รู้ผู้บังคับบัญชาทหารไทย สั่งให้ปะทะ กันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่เป็นห่วงครับเป็นห่วงชีวิตนายทหารชั้นผู้น้อย นะครับ รถถังปืนใหญ่ต้องเตรียมขึ้น รถเทรลเลอร์เข้าไว้แล้วครับ ไว้ใจไม่ได้ครับเดี๋ยวไม่ทันนะครับแต่ขอบคุณ ผู้บัญชาการทหารอากาศนะครับ ขอบคุณผู้บัญชาการทหารอากาศนะครับ ท่านเตรียมความพร้อมสูงมาก นะครับเตรียมความพร้อมสูงมากในการที่จะ ช่วยเหลือ ในการที่จะช่วยเหลือทหารนะครับทหารบกนะฮะ